ยิ่งใหญ่ทุกปีบารมีแรงกล้าเที่ยวสนุกตระการตามหากุศลแห่งปี
กรุงธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสินยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
21-25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อสุโขทัยหลวงพ่อเพชรนาควโร อดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่ออู่ทอง หลวงพ่อเชียงแสน และสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และแม่นกเอี้ยงณวัดในกลางตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีมหากุศลมากมีบารมีสุดแรงกล้า เชิญสาธุชนสร้างกุศลภายในลานบุญร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาถวายสังฆทานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมชะตาชีวิตให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมหรสพครบครันสุดมันตลอดงานรำวงย้อนยุคขนวิ่งลานปะทะภาพยนตร์21 กุมภาพันธ์สุดมันเปิดฟลอร์สะใจขอรำวงพบกองเชียร์สอหาดสวรรค์ประชันนางรำน้องโบนภาพรปะทะพรพรหมเมืองเพชร
เรียนจบกลับมาทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าเสียเราเขาไปแบกฟืน
22 กุมภาพันธ์สุดมันเต็มลิมิตรำวงย้อนยุคกองเชียร์สอหาดสวรรค์ประชันนางรำพรพรหมเมืองเพชรปะทะเพชรโสภา
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานา
23 กุมภาพันธ์สถานเวทีกองเชียร์สอหาดสวรรค์ปะทะนางรำน้องโบนภาพรประชันรุ่งนภาเมืองเพชรและชมกีฬาคนวิ่งลานจัดโดยกำนันปรัชญาสุขารม
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราที่คอยควันตาไม่มาบ้านเรากุมภาหน้าหนาว
24 กุมภาพันธ์สุดมันสนั่นเวทีพบกองเชียร์แจสมินแบนด์นางรำพรพรหมปะทะรุ่งนภา
ว่ายังมาทำตาแป๋วชักโมโหแล้วเดี๋ยวยกสองแถวฟาดปาก เดี๋ยวจะโดนด้วยกระโถนน้ำหมากต้องลงสีตีนหน้าปากให้ลิ้นชักเสียเป็นอย่างงา
25 กุมภาพันธ์ปิดท้ายความสนุกกับกองเชียร์แจสมินแบนด์พร้อมนางรำเพลินพิศวงจินดาปะทะขวัญใจตาลกง
อย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอลนะอย่ามือบอลละไม่น้อยมือบอลปาก บอลละมือสองข้างว่าบอลละบอลนะมันบอลละไม่น้อยมันบอล
จองร้านค้า 19 กุมภาพันธ์ 67 เวลา 8 นาฬิกาที่คุณปารมี โทร 082-942-5242 อย่าลืม 21-25 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อสุโขทัย หลวงพ่อเพชรนาควโร อดีตเจ้าอาวาส หลวงพ่ออู่ทอง หลวงพ่อเชียงแสน และสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และแม่นกเอี้ยง ณ วัดในกลาง ตำบลบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี การคมนาคมสะดวกสบาย พระมหาวรพันธ์ วรพันโท เจ้าอาวาสวัดในกลาง คณะสงฆ์วัดในกลาง คณะกรรมการ ศิษยานุศิษย์และชาวบ้านร่วมจัดงาน มหรสพชมฟรี ชมฟรี
เชิญพี่น้องร่วมกันทำบุญ กุศลเกื้อหนุน ในพุทธศาสนา